สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกลไกสำคัญมาก ๆ ในวงการตำรวจไทยกัน คือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตรนั่นเอง ตามพรบตำรวจแห่งชาติฉบับล่าสุดเลย เราจะมาดูกันครับว่า เออ ใครอยู่ในบอร์ดนี้บ้าง และพวกเขามีบทบาทมีอำนาจยังไงในการกำกับดูแลตำรวจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็การทำความเข้าใจเรื่องกตรชุดใหม่เนี่ยสำคัญมากจริง ๆนะคะ เพราะว่าเป็นการปรับโครงสร้างที่เอ่อคาดหวังกันว่าจะช่วยสร้างมาตรฐาน แล้วก็ความโปร่งใสในการบริหารงานบุคคลของตำรวจได้มากขึ้นนะคะ ตั้งแต่การวางกฎเกณฑ์ ไปจนถึงเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายเลย
ครับ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะโครงสร้างกันเลย กตรชุดนี้เนี่ยเอ่อไม่ได้มีแค่ตำรวจอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีท่านนายกเป็นประธานเลย แล้วก็ผบตรเป็นรองประธาน
กรรมการโดยตำแหน่งอีกหลายท่าน เป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งจากฝ่ายพลเรือน คือ อย่างเลขาธิการกพ เลขาธิการกพร แล้วก็มีฝั่งตำรวจเองก็คือ รองผบตรตามอาวุโส ห้า ท่าน แล้วก็จเรตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างเอ่อผู้กำหนดนโยบายกับผู้ปฏิบัติระดับสูงเอง
อือหือ แต่เหมือนจะมีส่วนที่เอ่อน่าสนใจเป็นพิเศษ คือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่ได้มาจากตำแหน่งโดยตรง แต่มาจากการเลือกตั้ง อันนี้เป็นยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อย
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด หก ท่านนะคะ แบ่งเป็น สอง กลุ่มชัดเจนเลย กลุ่มแรก สาม ท่านเนี่ยจะเป็นอดีตนายตำรวจที่มียศพลตำรวจโทขึ้นไป แต่ว่าต้องเกษียณอายุราชการหรือว่าลาออกมาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ก็เพื่อให้ได้มุมมองจากคนในที่เข้าใจระบบงาน แต่ขณะเดียวกันก็มีระยะห่างพอสมควรที่จะให้ความเห็นที่เป็นกลางได้
อ๋อ ครับครับ มีอดีตตำรวจแล้ว แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ ที่บอกว่าไม่เคยเป็นตำรวจเลย อันนี้เอ่อมันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีความหมายมากค่ะ คืออีก สาม ท่านเนี่ยจะเป็นคนนอกวงการตำรวจจริง ๆ แล้วกระบวนการได้มาก็น่าสนใจนะคะ คือกรรมการโดยตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนเสนอชื่อผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมมา หก ท่าน จากนั้นก็ให้ข้าราชการตำรวจตั้งแต่ระดับรองผู้กำกับการหรือเทียบเท่าขึ้นไปทั้งหมดเลยนะคะ ลงคะแนนเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งโดยตรง แล้วก็เป็นความลับด้วย ให้เหลือ สาม ท่าน ซึ่งกฎหมายเนี่ยเอ่อเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่าห้ามผู้บังคับบัญชาชี้นำเด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนนี่มีโทษหนักเลยทั้งทางวินัยร้ายแรง แล้วก็มีโทษจำคุกด้วยค่ะ
โห มีโทษอาญาด้วยเหรอครับเนี่ย น่าสนใจนะ การให้ตำรวจระดับบริหารมาเลือกคนนอกส่วนหนึ่ง ที่จะมากำกับดูแลตัวเองนี่ แล้วคุณสมบัติของคนนอกกลุ่มนี้ล่ะครับ ต้องเป็นใครมาจากไหน
คุณสมบัติก็ค่อนข้างเข้มงวดค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นฐานอย่างอายุสัญชาติหรือว่าความประพฤตินะคะ แต่จะเน้นเลยว่าต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงในสาขาที่เอ่อจำเป็นต่อการพัฒนางานตำรวจ อย่างเช่น เคยเป็นข้าราชการระดับสูงมากๆ คือระดับอธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไป หรือเป็นนักวิชาการด้านกฎหมาย รัฐศาสตร์ อาชญาวิทยา หรือสาขาที่เกี่ยวข้องในระดับเอ่อรองศาสตราจารย์ขึ้นไป หรืออาจจะมาจากภาคประชาสังคมทำงานด้านสิทธิมนุษยชน หรือสื่อสารมวลชน ไอ ซี ที มานานเป็น สิบ ปีขึ้นไป จุดนี้สำคัญนะคะ คือเป็นการดึงมุมมอง ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจากภายนอกจริง ๆ เข้ามาช่วยถ่วงดุลแล้วก็เสริมการทำงานของตำรวจค่ะ
ครับครับ เห็นภาพโครงสร้างที่หลากหลายขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอำนาจหน้าที่บ้าง กตรชุดนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ดูเหมือนจะกว้างขวางทีเดียว
การวางรากฐานเลยค่ะ ทั้งเรื่องการกำหนดมาตรฐานการบริหารงานบุคคล การสร้างระบบคุณธรรม จริยธรรม กำหนดนโยบายการฝึกอบรม ออกกฎกตร ระเบียบข้อบังคับ ข้อกำหนดต่างๆ ที่ตำรวจต้องปฏิบัติตาม แล้วก็ยังรวมไปถึงการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเกี่ยวกับกำลังพล หรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ของสถานีตำรวจทั่วประเทศด้วยค่ะ
แล้วเรื่องใหญ่ ๆ ที่คนสนใจกัน อย่างเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายนี่อยู่ในอำนาจกตรด้วยไหมครับ
อยู่เต็มๆเลยค่ะ ทั้งการให้ความเห็นชอบ ชื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ท่านนายกเสนอชื่อมา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การกำกับดูแลการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทุกระดับเลยนะคะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อป้องกันปัญหาที่เอ่ออาจจะเคยมีอย่างเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง หรือการแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรม นอกจากนี้ก็ยังมีอำนาจในการเกลี่ยอัตรากำลังพลไปตามสถานีตำรวจต่างๆ ให้เหมาะสม แล้วก็ยังดูแลเรื่องการจัดสรรงบประมาณให้สอดคล้องกับภารกิจด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดู มีทั้งอำนาจในการวางกฎเกณฑ์ วางระบบ แล้วก็มีเครื่องมือในการตรวจสอบ ควบคุมการปฏิบัติงานจริง ๆ ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่ากตรเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นกลไกหลักเลย ในการสร้างมาตรฐาน ความเป็นธรรม แล้วก็ที่สำคัญคือการตรวจสอบถ่วงดุลภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง มีอำนาจที่ชัดเจนมาก อย่างเช่นนะคะ ถ้ากตรเห็นว่าการบริหารงานบุคคลเรื่องไหนเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ก็สามารถมีมติสั่งให้ผู้รับผิดชอบแก้ไขได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าผู้รับผิดชอบไม่ปฏิบัติตามมติกตร ก็สามารถรายงานตรงถึงท่านนายกรัฐมนตรีได้เลยนะคะ ซึ่งท่านนายกก็มีอำนาจสั่งย้ายผบตรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้เลย อันนี้นับเป็นเครื่องมือตรวจสอบที่ค่อนข้างเอ่อค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะอ้อแล้วก็เพื่อความสดใหม่ของมุมมองนะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง หก ท่านเนี่ยมีวาระดำรงตำแหน่งแค่ สี่ ปี แล้วก็เป็นได้แค่วาระเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับ สรุปแล้วกตรตามกฎหมายใหม่นี้ ก็เป็นองค์กรที่เอ่อมีส่วนผสมที่น่าสนใจนะครับ มีทั้งฝ่ายบริหารระดับสูงของประเทศ มีตำรวจทั้งในและนอกราชการ แล้วก็มีคนนอกวงการจริง ๆ เข้ามาทำงานร่วมกัน มีอำนาจก็ค่อนข้างกว้าง ครอบคลุมตั้งแต่การวางกฎ ไปจนถึงการตรวจสอบการปฏิบัติเลย ทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนเป็นความพยายามครั้งสำคัญนะครับ ที่จะยกระดับการบริหารงานตำรวจให้มีมาตรฐาน โปร่งใสมากขึ้น แล้วก็มีการตรวจสอบถ่วงดุลที่เอ่อเข้มแข็งขึ้นจากหลาย ๆ ส่วนเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือสิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเหมือนกันว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เรามีผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากพื้นฐานอันหลากหลายมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่เคยเป็นตำรวจมาก่อนเลยเนี่ยค่ะ จะสามารถเข้ามาผลักดันหรือว่ากำหนดทิศทางลำดับความสำคัญ ในการบริหารงานตำรวจให้มันแตกต่างไปจากเดิมได้มากน้อยแค่ไหน เสียงจากภายนอกเหล่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้จริง หรือว่าจะ เอ่อถูกกลืนหายไปในวัฒนธรรมองค์กรแบบเดิมๆ ที่อาจจะแข็งแรงอยู่แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูแล้วก็ประเมินผลกันต่อไปในระยะยาวเลยค่ะ